เจอเห็ดระโงกสู้ชีวิตอีกแล้วพี่น้องนู่นออกอยู่กับก้อนหินนู่นนะ ป๊บดูสิ ดอกป๊บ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  ไป โนลงอีกสองดอก อืมเห็ดสู้ชีวิต ดูเถอะเห็ดระโงกสู้ชีวิตเอาคุณยายเก็บเลยจ้ะ เก็บเลยจ้ะคุณยายคุณยายฝนวันนี้แกหมามแล้วดิเนี่ย อืม คุณยายติ๋มแม่ไอ้ฝนโอ้โหรีบรีบรีบคุณยายผมรีบรีบรีบรถมารถมา จ้ะเฮ้ยเฮ้ย จะดอกงามๆนะคุณยายเนาะ
จ้า
อืม อืม
โอ้โห
อืมงัดเพลินเอางัดเขางัดเขา ขอดูด้วยคุณยายโอ้ยดอก
ดอกมีแต่สวย
เป็นหมู่เลยเนาะ จ้าเข้าป่าก็มาแล้วเนาะยายเนาะ
ๆจ้า
ไปหาต่อเลยเฮา ดอกสวยๆทั้งนั้น